ได้ที่พักแล้วนะครับ ที่อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ที่พักก็โอ้โห สุดยอดครับ ดีฮะ ตรงนี้มีทีวี มีตู้เย็น มีตู้ เสื้อผ้า โอเคนะครับ ตู้เสื้อผ้า นี่ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำใหญ่ว่ะ โอ้ห้องน้ำเริ่มเลย นะครับ ห้องน้ำ เดี๋ยวมันรู้สึกว่ามีบ้านมีวิวด้วยนะ รู้สึก มีไหม อ๋อมืดตื้อเลยว่ะ อ้าว
ตรงข้ามมีตลาดสะพานโค้ง
เอานี่มันกระแพงนี่ว่ะ
แพงเหมือนเราเลยใช่ไหม
อุ้ยเออมันกระแพงนี่ว่ะ
690
690 บาท โอเค มีอาหารเช้าปะ
มีอาหารเช้าด้วยค่ะ
มีอาหารเช้า แล้วก็อะไรนะรถนะ
ใช้โครงการ เที่ยวด้วยกันลด 40%
อ๋อ อ๋อโครงการเที่ยวด้วยกันลด40%เหลืออะไร
เหลือ 414 บาท
414 บาทก็โอเค
แล้วก็ได้คูปองอาหารด้วย 600
นะ อืม ตามนี้ครับ อยู่ในเมืองสุราษฎร์เลย เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน โอ้ยลงลิฟต์ใสเสียวเว้ย คนละครึ่งด้วย
ชวนชม
ตรงนู้นคนละครึ่งด้วย
เห็นหรือยังอะโค้งสะพานโค้งเห็นแล้วใช่ไหม
คนละครึ่งด้วยตรงนู้น ที่ร้าน อ๋อปี๊บปี๊บแล้วไงอะ อ๋อนี่ไง อ๋อปี๊บแล้วก็มีเนี่ยฮะ เนี่ยเป็นผ้า อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เออ เออเข้าใจ ไอเดียโอเคอะ เราก็นึกว่าอะไรอ๋อเป็นปี๊บปี๊บคือปี๊บไอ้ขนมนี่แหละ ปี๊บไอ้ขนมปังเนี่ย มีพระ แล้วโอ้โหเป็นเหมือนเนี่ย เหมือนลอยอยู่นะครับ สวย ตลาด100 ปีนะครับตลาดสะพานโค้ง100 ปี มีเก้าอี้ เจ๋งนะตัวนี้
ดูได้ถามได้นะครับ
เท่าไหร่ครับ
อะไรครับตัวเล็กนี้150ครับ
ฮะ
150ครับ
แกไปนั่งนี่ ไปนั่งนี่ ไปนั่งลอง
ดูได้เลยหยิบดูได้เลยครับ
มีตลาดเหมือนตลาด อ๋อตลาดศาลเจ้า โอ้มีไข่หมึกด้วย ไข่หมึกกล้วยไม่ผสมแป้ง โอ้น่ากินเว้ย นี่ป่ะ ผัดไทยนี่ป่ะ ลองกินผัดไทยนะครับที่ ตลาดเลยนะ
ศาลเจ้า
ตลาดศาลเจ้า หอมครับ
กุ้งตัวใหญ่
ผัดไทยแม่ทองใบ ยังไม่ได้ปรุงเลยอร่อยครับ ถ้าแบบ นุ่ม หอม
โอ้กุ้งเนี่ยกุ้งตัวใหญ่มาก
อร่อย กุ้งตัวเบ้งครับ คนเยอะด้วย โครงการหารสอง เฮ้ยคนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่งเพียบเลย
เอามะนาว
ตลา ดคนเดิน ไปต่อ โอ้ยนี่กระจับไม้ โรตี โอ้ ดูโรตี ว้าว กรอบแน่นอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อนี่ศาลเจ้าอยู่ตรงนี้
ขับรถก็ได้
ศาลเจ้าฮกเกี้ยน โอ้โห น้ำเชี่ยวด้วยอ่ะ เต่า
8 ชั่วโมง
ออกจาก เรือลำใหญ่มากเลยออกจากนี้4 ทุ่มถึง6 โมง
ลองขับค่าตั๋วไหม
ลองมาถามกันดิเท่าไหร่ เออ เรือลำใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้โหลำเบิ่มเลย ใหญ่มาก น้ำเชี่ยวเชี่ยว คนละ500
มีทุกวัน
มีทุกวันแล้วกลับจากนู้นกี่โมง โอ้ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม สี่
พรุ่งนี้
เหรอเออ
3 ทุ่มถึงตี 5
ไป ถึงนู่นกี่โมงนะ 6 โมงเช้า
6 โมงเช้าแต่ว่าออกจากนู่นอ่ะ3 ทุ่มมาถึงนี่ตี 5
เหรอเออไปเที่ยววัน